สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอิสานบ้านทุ่งนะจ้าก็สิมาตำมาม่าสู่กิน ขั้นตอนแรกเนี่ยเฮาก็สิตำพริกก่อนแต่ว่านี่คือพริกเฮาตำแล้วนะจ้าพริกนี่คือแล้วแต่ผู้มักสิมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็แล้วแต่ตามใจปากนะจ้าบัดทีนี้เฮาก็สิมาปรุงกันเลย วิธีการเฮ็ดก็คือตำส้มตำธรรมดานี่นะจ้าเพียงแต่ว่าเฮาสิใส่เส้นมาม่าลงไปนำอันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้านะจ้าตวงดีดี ใส่ปลาร้าจากหนึ่งทัพพีหรือว่าตามปริมาณของเส้นมะกอเฮาลงไปนะจ้า ใส่ลงไปหนึ่งทัพพี ตามด้วยน้ำมะขามเปียกจ้า อันนี้ขาดบ่ได้นะจ้าชูรสถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บ น้ำตาลจ้าน้ำตาลอันนี้ก็คือผู้ใดสิมักเป็นน้ำตาลทรายหรือใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้จ้าเฮาก็ใส่ลงไป มักหวานมักบ่หวานก็ตามใจปากผู้ผู้กินนะจ้านี่ก็มะเขือเทศ มะเขือบ้านเฮา ใส่ลงไป ใส่บักเขือลงไปแล้วใส่บักนาวนะจ้ะ รสชาติเปรี้ยวหวานนี่ สิแบบสะใจมากเลย บัดทีนี้นะจ้ะเฮาก็สิยั่วให้มันเข้ากัน หลังจากเฮายั่วน้ำให้มันเข้ากันแล้วนี่เฮาจะซิมรสชาติเบิ่งก่อน อืม เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึงจ้ะ ใส่บักนาวลงไป พอเฮาได้ปรุงรสชาติน้ำส้มตำเฮาแล้วนะจ้ะบัดทีนี้เฮาก็สิเอา เส้นมะกอเนี่ยลงไปเลย จ้ะใส่เส้นมะกอแล้วแล้วนะจ้ะนี่เลยจ้ะ เส้นมาม่าอันนี้เป็นเส้นมาม่าที่เฮาลวกไปแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิใส่ลงไปตำพร้อมกันเลย เฮาก็สิยั่วให้มันเข้ากัน กินตวงปลาร้านี่ เตะจมูกเลยนะจ๊ะ พอเฮาตำเข้ากันแล้วสิปุ๊บเดี๋ยวเฮาสิมาชิมรสชาติเบิ่งจ้ะ อืม เปรี้ยวหวาน ถึงใจเลยจ้ะ พอเขาปรุงได้ที่แล้วเสร็จปุ๊บนะจ๊ะบัดนี้เขาก็สิตักเสิร์ฟ ผักข้างเคียงกะ แล้วแต่ผู้มัก เป็นตาแซ่บตานัวอีหลี นี่จ้า บัดทีนี้เนาะ ตบท้าย ถั่วลิสง มักหลายก็ใส่หลายตามใจชอบ ซิมเบิงจ้า ผักสดๆกินกับ เข้ากันดีๆลองไปตำกินเบิ่งนะจ้า แซ่บอีหลี ซ้ำนี่นะจ้า สาวอิสานบ้านทุ่งกะพร้อมเสิร์ฟจ้า